สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ แอดมึนหัวจังเลยค่ะ เวียนหัวมาก ลายตาเลยนะคะ วิ่งรูดนะคะ ของฮานอยของวันที่2เนาะแต่แอดขอสรุปของวันที่1ให้ก่อนนะคะ วันที่1มิถุนายนโอ้เดือนใหม่แล้วนะคะ วิ่งรูดนะคะ50เนาะเราเข้ารอบกิจแล้วก็รอบ VIP นะคะ VIP เพิ่งจะมาเป็นมิตรกับแอดนะคะ มาดูกันนะคะ เราเจาะแตกตัวไหนบ้าง เราเจาะแตก921เราเจาะแตก72นะคะ72นี่หวยไทยเลยนะคะ โอ้หวยไทยทั้งนั้นเลยนะคะ90แล้วก็72นะคะ อยู่ในสูตรนี้หมดเลยนะคะ ตัวเจาะเนาะมาอยู่ในสูตรนี้หมดเลยนะคะ ฮ่าย แอดมึนหัวบัดนี้ ตารางนะคะ ตารางเข้า855นะคะ38 48 6 4 5 5อู้ตารางปังนะคะ เม็ดเดียวขออภัยนะคะ เม็ดเดียวไม่แตกนะคะ แอดให้857เนาะ ถือว่า857เลยตัวที่3ตัวในตาราง แต่ว่ามันออก855นะคะ เป็นที่น่าเสียดายกันเนาะ เสียดายวันนี้แอดไม่ได้ลงสนามค่ะ ไม่ได้ลงสนาม <laughs> แอดเหนื่อย ยอมรับเลยค่ะ เหนื่อยมากค่ะ วันไหนที่มีหวยไทยนะคะ มาดูของวันที่2กันนะคะ แอดดมยาอยู่ เริ่มติดยาดมแล้วนะคะ เราก็จะตาม57กันไหมเนาะพรุ่งนี้ ขออภัยนะคะ เขียนไม่เสร็จยังเขียนไม่เสร็จ อีนอยแยกนอยแยกเดี๋ยวนี้ตายเป็นแถบเลยเนาะ นอยแยกตายหนักมากค่ะขออภัยนะคะเม็ดเดียวก็ไม่แตกนะคะวันนี้ขออภัยแต่เราแตก3ตัวกัน3ตัวถือว่าแอดให้น้อยนะคะช่วงนี้ ให้เยอะมันก็ไม่ถูกค่ะทุกคนช่วงนี้แอดจับ3ตัวยากยากจริงๆค่ะ ยอมรับเลยเพราะว่าแอดไม่ได้ทำทุกสูตรนะคะถ้าทำทุกสูตรกระดาษไม่พอค่ะ ก็เหมือนทุกรอบอะเนาะ50-60ตัวประมาณนั้นค่ะถ้าสาย3ตัวนะคะสาย3ตัว แตกวันละหน่อยก็ดีแล้วเนาะ วิ่งรูดนะคะ12นะคะแอดให้ไปที่12นะคะจับคู่12 13 14นะคะ2 2 2 3 2 4 3 2 3 3 3 4ขาดแค่35ตัวเดียวนะคะมาครบเลย2 2 2 3 2 4 3 3 3 4 3 5โอ้ขาดแค่35ตัวเดียวหวยแอดก็มาครบเลยนะคะ หวยไม่ใช่เลขบ้านจะเอ้ยเลขรถแอดจะออกบอกวันนี้แอดออกเลขรถพอนะคะ27เอ้าเม็ดเดียว0ให้ไปที่27ค่ะโอ้ยแทนที่มันจะให้27เนาะมันดันให้57สูตรก็ ขออภัยนะคะขออภัยคนที่ตามเม็ดเดียวนะคะวันนี้ไม่เข้าเลยค่ะเม็ดเดียว แอดเสียดาย857แทนทุกคนนะคะ857เพราะวันนี้แอดเหนื่อยค่ะ ไม่ได้ลงสนามเลยค่ะ ลาว4ลาว5ลาวแอดก็ไม่ได้ลงนะคะช่วงนี้ พักค่ะเมื่อย นอกจากไอ้นี่ก็ไปหยอดเอาเนาะ เม็ดเดียวแอดให้ไปที่27นะคะกัน10กัน25กัน50ถ้าใครชอบหลายตัวเหมือนแอดก็จัดไปนะคะเพราะว่าแอดไม่ได้ซื้อหวยตัวเดียวค่ะถ้าลงสนาม ไม่มีแน่นอนอะตัวเดียวอะ ถ้าเม็ดเดียวอย่างนี้ก็เพียงแค่หนักไปหน่อยหนักกว่าเพื่อนแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าเม็ดเดียวข่อยก็ไปตัวเดียวคือกันโอ้ยบ่แม่นเด้อ ข่อยไปเมื่อแหละตัวเจาะวิ่งลูดมัน ตามนะคะแอดตาม57นะคะเราก็ตามกันไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนที่ผ่านมาไหมนะคะว่า57จะตามตูดเรานะคะก็ลองตามดูค่ะลองตามกันดูนะคะ แอดไม่รู้ว่าพรุ่งนี้วันโกนวันอะไรหรือยังคะทุกคนแอดไม่ได้ดูปฏิทินเลยนะคะไม่ได้ดูปฏิทิน ถ้าใกล้เริ่มวันโกนแล้วก็ตามเลขธูปหน่อยนะคะ วันโกนไม่พรุ่งนี้วันอะไร เหมือนวันพระมันเพิ่งวันพระไปอะค่ะ ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวจบนี้ค่อยไปดูปฏิทินค่ะ082นะคะ0823196นะคะ0823196 032 030 20 10 นะคะ 832 830 812 810 นะคะ อันนี้เป็นตัวในตารางนะคะ ตัวในตารางก็จะเป็น 10 12 30 32 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 01 เพราะมันต้องซ้ำกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นหามเบิ้ลนะคะ เป็นหามเบิ้ล 0181 นะคะ ตัวหลังก็จะเป็น 0181 0383 ตัวข้ามฟากจะเป็น 00 โอ้หวยเบิ้ลนี่หว่า 0080 0282 นะคะ ก็ตามนี้เลขแต้ม 10 นะคะ ถือว่าเลขแต้ม 10 12 พี่น้อง 10 พี่น้อง 23 พี่น้อง อ้าวเลขพี่น้องมาค่ะทุกคน 1 คู่ 2 คู่ 3 คู่จับได้เลขพี่น้อง 3 คู่เลยนะคะพรุ่งนี้ตาราง จะมาพี่น้องไหมเนาะก็ไม่แน่นะคะ วันแอดอะโอ้ถือว่าหวยต่ำอยู่ด้วยนี่ มันมาตามสูตรนะคะแอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ ไม่รู้จะเข้าหวยไหนนอยไหน เพราะว่าแอดทำนอยรวมให้นะคะนอยรวมใครชอบนอยไหนก็จัดเอานะคะ พิจารณาเอา เพราะว่านอยแยกตัววิ่งลูดโอ้ตายหนักเลยค่ะ ช่วงนี้ขออภัยนะคะ จบสูตรนี้ก็คงจะเป็นสูตรหวยลาวนะคะ สูตรหวยลาว เพราะว่าสูตรหวยลาวยังไม่ได้ทำเลยค่ะ โอ้ยหลายสูตรหลายหวยค่ะขอยวิ่ง โอ้เหนื่อย โอ้เหนื่อยจริงๆนะคะ ทุกคนคิดหวยหัวงอกมืดแล้วเด้อ โอ้ยแอดดมยาก่อน แอดวิ่นหัว กินเยอะท้องไม่ย่อยค่ะ ช่วงนี้แก่แล้วนะคะเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านเนาะ พรุ่งนี้ก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะพรุ่งนี้มีหวยลาวพัฒนาแอดว่าจะลงเม็ดเดียวให้เลยนะคะพรุ่งนี้ใครเห็นเม็ดเดียวพรุ่งนี้ก็คงจะร้องโอ้ขนาดแอดก็ยัง มันจะใช่เลออยู่ แอดทำเม็ดเดียวออกมาแล้วนะคะ แต่เลขดับยังไม่ได้ทำนะคะ ไม่รู้ว่าเม็ดเดียวจะติดดับไหมนะคะ แต่ว่าลงให้ก่อนนะคะ ลงให้ก่อนเพราะว่าเลขดับแอดยังไม่ได้ทำเลยค่ะ แอดเห็นเลขดับมันเลขไอ้นี่ก็เข้าดีนะคะ เม็ดเดียวเข้าดีแอดว่าทุกคนน่าจะสนใจเม็ดเดียวมากกว่านะแอดก็เลยจะทำเม็ดเดียวแล้วลงให้พรุ่งนี้นะคะ แต่ว่า พรุ่งนี้ก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยเอ้าลงไปโหลดถ้าแอดไม่ไอ้นี่ก็แอดจะลงให้นะคะ แต่ว่าทำออกมาแล้วก็ต้องร้องโอ้ <laughs> เห็นเลขเม็ดเดียวหวยไทยแล้วโอ้ มันสิแมนอยู่บ่วะที มันก็สิมาโพดโพกับบักโม่บักแตงแท้ พอพูดอย่างนี้ทุกคนเดาออกแล้วเป็นเลขอะไรใช่ไหม มีอยู่ไม่กี่เลขหรอกค่ะ <sighs> มาฟังแอดบ่นบ่เมื่อยจริงๆค่ะ เมื่อยปวดหัว อยู่ดีๆก็มึนหัว สงสัยสิได้ที่แล้ว <laughs> ก็เสียงเบาหน่อยนะคะ เสียงเบาหน่อยก็ขออภัยนะคะ เสียงเบาหน่อยก็ขออภัย ภาพไม่ชัดก็รอสักพักแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันก็คงจะชัดละแอดเดาเอานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยเด้อ ไม่ชัดพูดนู่นพี่นี่นี่นะ โอ้ย ลิ้นพันกันเมิดแล้ว ไปเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ